ตาครับทำไมคุณตาต้อง เอาผ้าสแลนมาคลุมต้นมะพร้าวครับคุณตา
เพื่อวัวมากินดอก
กินอะไรครับ
กินดอกมันเพื่อดอกมันบานไง
ไหน
เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ดอกมันแหลมๆนี่
มันแทงยอดแล้วนี่
แทงแล้ว
วัวชอบกินเหรอ
ชอบกิน
อ๋อคุณตาก็เลยต้องคุมไว้
คุมไว้ใหญ่วัวมันกินได้
ครับผมอ๋อมีอย่างนี้ด้วย
<laughs>
แล้วถ้าพวกด้วงลงล่ะคุณตาแก้ยังไงครับ
ด้วง ใช้อันนี้ดีกว่า
ใช้อะไรครับ
ที่ใช้ทุกวันเนี่ย ไอ้โซดาแกมอ่ะ
โซดาแกม
ผสมเทยอดเลยไม่มีพิษไม่มีภัยกับต้นมะพร้าวต้นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีพิษ
โซดาแกมนะ
โซดาแกมช่วยได้
ที่เราพ่นวัวนะ
นั่นแหละ
ผสมน้ำ
ผสมน้ำ
แล้วก็เทตรงไหนครับคุณตา
เทคนยอดมันอะ
ไหนไหนขอดูตัวอย่างหน่อยครับ
เทลงอย่างนี้เลย
อ๋อ ให้มันซึมไปเลย
ซึมไปเลย
ทำอาทิตย์ละกี่ครั้งครับคุณตา
ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งก็ยังได้
อ๋อ
แต่ก่อนเยอะเหมือนกันเนี่ยกินยอดมัน
ครับผม
เนี่ย
อ๋อนี่คือร่องรอยที่มันกินยอดนะ
เพิ่งมารู้ตอนหลัง
ใครแนะนำคุณตาครับ
หมู่บ้านถามเขาศึกษา
อ๋อ
ถ้ามีอะไรเนาะจะช่วยตัวดวงได้ ว่าลองใช้ดูที่ไอโซดาแกม
อ๋อ
ผสมน้ำรดเลยก็
ครับผมแต่ว่าพอหลังๆมาเนาะไม่มีเลยเนาะ
ไม่มี
แล้วสีของมันก็สวยด้วยนะคุณตา อ๋อไม่มีแมลงเนาะคุณตาเนาะ แล้วเมื่อก่อนเคยใช้อะไรมาก่อนไหมครับนอกจากโซดาแกม
ไม่เลยไม่ได้ใช้อะไรเลย
ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยมันกินจนหมดเนี่ยเห็นไหม
กินจนแหว่งหมดเนาะ
รอย
อ๋อ พอเขาบอกว่าใช้โซดาแกมก็ใช้ได้ผลจริงๆแล้วบำรุงรักษามันยังไงครับต้นมะพร้าวนี่
บำรุงรักษา ไอเดือนนี้ก็ต้องเอาน้ำช่วยมันมั่ง
ครับผม
ก็ใส่ปุ๋ย ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
อืม ครับผม
<laughs> อินทผลัม
โอ้ทำไมถึงได้ปลูกอินทผลัม
<laughs>
ดูแลรักษายังไงเห็นว่าอินทผลัมด้วงก็เจาะเหมือนกัน
เจาะแต่ไปเจอนี่หายหมดเลย
เจออะไรคุณตา
เจอไอ้ชดาแกมนี่แหละ
ไอ้ยะ
ถ้าเห็นกินไอ้มันกำลังกัดขึ้นขาวๆมาผสมมาที ตายอยู่กับต้นเลยแหละ
ไอ้นี่เนี่ยอ๋อ
แน่ตายครับ
ครับผม ตายแน่นอน
ตายแน่นอน
อินทผลัมก็ได้
ไม่มี
มะพร้าวก็ได้
ได้ทั้งหมดแหละไม่มีพิษไม่มีภัยกับต้นนี้
อ๋อ ครับผม ราคาแพงไหมโซดาแกมคุณตา
ขวดละ65 บาท
เดือนหนึ่ง65 บาทโอ้ถือว่ากระจอกมากนะคุณตานะ ไม่แพงนะ
ไม่แพงผสมได้เยอะ
อ๋อ ครับผม ราดเดือนละครั้งหรือเดือนละ
เดือนละครั้ง
ครับผม